นายมาแม่ปะโตมาแม่ปะโต มาแม่ปะโตมาแม่
ถ้าแม่ฟังอยู่ คิดถึงหนู
ไป นะ
นะ หนูขอสัญญาว่า หนูจะเป็นเด็กดี ถ้าแม่ฟังอยู่ ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่า เป็นใคร โปรดทรงรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่ คิดถึงหนูหน่อยนะ หนูขอ ยา หนูจะเป็น เย้
ไหน จะอะไรไหม
เอา ABC ได้ไหม